สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ความเดินตอนที่แล้วเนี่ย เราขับรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ถูก เยอรมัน คือเยอรมันเนี่ยครองแซนมิเฮลไว้แล้วนะครับ บ้านเกิดเรานะครับ บ้านที่เมียเราอยู่
อ๋อนี่ถึงหรือยังตกลง
ฮะ
ถึงแล้วฮะ
อ๋อ นี่เป็นเจ้าของหมา เจ้าของหมาตัวจริงเหรอ
อ๋อมึงนั่นเอง
เฮ้ย เอ้า หมากูโดนเอาคืนแล้วเหรอ
เปิดอะไรให้ดูอ่ะ
เปิดสารให้ดูไงว่าเราเป็นทหาร แล้วก็ต้องไปเปลี่ยนชุด เฮ้ยหมาเราอ่ะ
อ่าแล้ว
นี่หมาเรายังอยู่กับเราเว้ย
เมีย แล้วเมียเรามันยังอยู่นี่อยู่ปะเนี่ย
ไม่รู้เมียเราไม่รู้ คือเราโดนจับมาสอบสวนก่อน โดยเยอรมันด้วย ขึ้นไปข้างบนเหรอ
จริง ฮัลโหลโอ้
เราได้สารจากเยอรมัน
เยี่ยมมาก เป็นชุด
โคตรเศร้าอ่ะ
อ๋อ
เอ้า แล้วหมวกกูล่ะ
ถ้ามึงเห็นไอ้เตียงเนี่ยแปลว่ามึงต้องเปลี่ยนชุดเว้ย
เออ
เกมเนี้ย
โอเค ต้องเปลี่ยน
ทำไมหมวกมันยังเป็นหมวก engineer อยู่วะ
โดนเรียกเหรอ มึงต้องไปเปลี่ยนหมวกด้วย
อ๋อโอ้
คือเราต้องไปหาหมวกอีกใช่ไหม
ยังไงอยู่ตรงชั้นอะ
อ๋อ เออ เห็นละ ไม่หยิบไม่ได้
ไม่ใช่
เราต้องเปิดอ่ะ หยิบไม่ได้เหรอ
เอ๊ะ
เราต้องหาโค้ดมาเปิดเนี่ยปอ
ก็หมุนไปเลยไม่ได้อะ
ไม่ได้ เราต้องรู้โค้ดก่อนดิ
ไปถามเอาดิ
มันมีอะไรที่มันจะเป็นโค้ดให้เราได้บ้างวะ
มันบอกว่าอะไร เออ กิ้งกิ้ง อ๋อไม่กิ้งกิ้งเลยเหรอ
ไม่จริงๆไม่ได้
อืมหมุนได้ปะ
หมุนไม่ได้ มันกดแล้วมันจะทำหน้าอะไรเอ่ย เราเดินไปทางนี้มันจะมีอะไรบ้างวะ
นี่ไงแอปเปิลทองค
เอาแอปเปิลทองคำไป
ำนี่อะไรอะ เปิดดูดิ
ของลับ ของลับ
โค้ดหรือเปล่าโค้ดหรือเปล่า
แปลกุญแจ
อ๋อกุญแจ
แล้วกุญแจอยู่ไหนอะ เหยื่อแอปเปิลทองคำไปอีกอันนึงกัน
เอาแบบเมื่อนี้ คน ไม่ใช่
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปในนี้
นี่คอเอาแอปเปิลนั่นไงกุญแจแขวนอยู่เนี่ย
เออเห็นแล้วอะต้องทำไง
คอได้ไหม
ไม่ได้วะ
เฮ้ยมึงจะโยนจริงเหรอ
เฮ้ยได้เว้ย
โอ้
อ้าว
อ้าว ไอชิบหาย
โอเค กูต้องเอากุญแจก่อนกูต้องกุญแจก่อนโอเค
ไปเอามาใหม่ไปเอามาใหม่ ไปเอาแอปเปิลมาใหม่กัน มันไม่ให้มึงเคาะเหรอไม่ให้กดอะไรเลยเหรอ
ไม่ให้กดอะไรเลยเว้ย กด spacebar ก็ไม่ได้เว้ย หรือกูต้องเคาะโยนใส่นี้วะนี่ไงมาละ
ทุย
ต้องการอะไร
<laughs> มึงเอามือเคาะก็ได้ไหม
โอเคกูก็ว่างั้นแหละ หรือกูกลับไปเอาแอปเปิลอีกอันหนึ่งอ่ะฆ่าไปอันหนึ่งนะ หมามานี่
เอา
ฆ่าแอปเปิลไว้
มันข้ามแอปเปิลได้ด้วยเหรอ <laughs> มันข้ามด้วยอะไรอ่ะ
เออ
โอ้ เออกูก็ไม่น่าถามนะตั้งแต่แม่งขว้างแอปเปิลใส่อันนี้แล้ว
นี่หมากูไปเอาแล้วเว้ย
โอ้
yeah
my god
oh yeah good girl
so smart
so smart so smart เดี๋ยวก่อนแล้วกูใช้กุญแจที่ห้องไหนวะ ต้องขึ้นไปชั้นบนใช่ไหมเออ so smart เย็ด แม่งไฮโซมากอะดูดิ
ยังไงหมวก
รู้ละ
หมามันบอกมึงอะ
ภูมิใจไหมที่เป็นคนเยอรมัน อ๋อนี่ไงโค้ด โค้ดอะไรวะ
ออกมาดูดิ หยิบมาดิครับ
นั่นน่ะโค้ดอะ อ๋อธงเหรอเอาเดี๋ยวกูไปชักก่อนต้องไปชัก
ชักอะไรครับ ชัก
ชักธงสิครับปอทำไมต้องพูดจาหยาบคายครับ
ชักชัก ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ทำไมต้องมีจิตใจหยาบครับ นี่ชักธงครับ
โอ้ โห
ธงแม่งโคตรใหญ่อะ
กูตื่นเต้นกูตื่นเต้นตรงธงมันขี้ออกมาได้ไงวะ
<laughs> สี่เหลี่ยมเลย
นั่นมันแอนิเมชันแบบไหนวะ
เดี๋ยวกูขึ้นไปชั้นบนก่อนไปดูตรงกระจก มันเหมือนจะมีโค้ดบอกเรา ไม่ใช่ห้องนี้
ต้องไปถูกระจกต้องไปถูกระจกดูใช่ไหมจะได้มีโค้ดออกมา
ผิด เออ ใช่ผมใช่อะผิดห้องผิดห้อง
แต่อย่าถูแรงนะอย่าถูแรง
ทำไมครับ
เดี๋ยวกระจกแตกครับ
ถุยครับ นี่ไง
เฮ้ยทำไงโอ้ so smart
อะไรวะ
เฮ้ยยังไงถอดเนี่ยมันชี้ไปที่อะไรนั่นน่ะ
S 1
อันที่หนึ่งเลขศูนย์น่ะมันชี้มึงเดินให้มันตรงๆเลยดิ
คือกูต้องเดินไปตรงไหนอ่ะ
อันที่หนึ่งเลขเจ็ด อันนั้นเลขห้าเลขห้าเลขหนึ่งอะเห็นนะ
อ๋อโอเค ไม่ใช่8 1 5 เย็ด
8 1 5 โอ้โห
แม่งเกมนี้แม่งโคตร complicate 8 1 5เย็ด เป็นไงล่ะ
คันเมฟ
เฮ้ยเอากระเป๋าเป้โอเค พร้อมกับปืน
เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรวิ่งวิ่ง หยุด อะไรวะดาว
ดาบ saber เอาฝรั่งเศสแม่งยิงเราแล้วว่ะ อุ้ยแก๊สพิษ
เอา
ก็เฮียละ
ตาย ตาย
กูแค่เดินผิดทางเองเนี่ย อ๋อโอเค ไปเร็วเข้าไปช่วยยิงพวกฝรั่งเศส คือพวก
อู้ตาย
กูหลบไม่ทัน เกมนี้แม่งมึนที่หมายอ่ะ โอเค
ความยากเริ่มบังเกิด
โอเคจบ
อืม หมายก็ อืม มันพูดว่าอะไรว้า
มันพูดว่าอโยอโยอโยอะไรอย่างเงี้ยนี่อุ้ย
โอ้ พีชีพ
no โหแม่งเศร้าอ่ะ
หมาหงอยเลย อืมหมาทำหน้าเศร้าเลย
หอยอะหอย มานี่ <laughs> มานี่
<laughs> มันไม่มามันจะไป กินหัวไอ้นั่น
โหเศร้าอ่ะ
เอาหมาไม่ยอมมาเอามาอีกเว้ย
อ้าวแล้วขึ้นรถพยาบาลไปว่ะแล้วแอนนากูอะ ยังไม่ได้เจอเมียเลยก็ต้องออกจากแซนมิเชลอีกแล้วเหรออ๋อยังไม่ออกยังไม่ออก
ไอตัวนี้เป็นตัวหลักเหรอหรือมีหลายตัว
ไม่ใช่ตัวหลักมี4ตัวเว้ย นี่กูแค่เดินอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้โห ดูเขายิงปืนกลนะ ไปด้านล่างเลย
เชี่ยหมาวาร์ป
ไม่มันมีช่องหมาลงเว้ย
อ๋อ อะไร กดเหล้า
นี่ต้องทำไง
เอานั้นมาเกี่ยว
ตรงนั้นอะ
อืมอ๋อนั่นไงหน้ากาก
มันทำไงวะ
กากกันแก๊ส
อ๋อโอเค คือกูต้องต่อยให้มันแกว่งใช่ไหม
มันจะแกว่งได้ อ๋อเออให้มันแกว่งเยอะๆโอ้ so smart
โอ้โหแต่ต่อยให้มันแกว่งยากที่หายอ่ะ
ทำไมเชือกมันดุนดุงดุดุยดุดุยอย่างนั้น
โอเคดึง ฮึบนี่
วิ่งโอ้โห
หมากูแม่งแรงเยอะชิบหายอ่ะ โอ้เดี๋ยวให้รางวัลหมาหน่อย
ว้า
ตบหน้ามันนี้ตบหน้าหมาหน่อยดีมาก
แล้ว
โอ้ใส่ให้หมาด้วยไม่ได้ใส่ให้กู
อ้าว ไหนมา
เวนคิดว่าใส่ให้กู
<coughs> อ๋อต้องให้หมาไปตะลุยแก๊สแน่เลย
สงสัย
เฮ้ยน่ะมันไปอีกฝั่งได้ไม่ใช่เหรอ
เออแล้วถ้ากูเอาแก๊สอย่างนี้มาให้กูแล้วกูจะไม่ติดเชื้อหรอวะ แล้วกูไม่ติดเชื้อหรอวะ
เชื้ออะไรอะ มึงจะเป็นซอมบี้หรือไงล่ะ
กูต้องไปทางไหนอะ
เอา เพื่อนตายหมดแล้วนะโดนควัน
ทางขวาเหรอ
โดนตด
กูต้องไปทางไหนวะ
เลยลงไปนั่นแหละไปทางที่เรามาไม่ได้ครั้งแรกหรือเปล่า
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไง นี่มาแล้ว
กลับไปทางเก่าสุดอ่ะ
เดินแล้วเนี่ยกดแล้วเนี่ย
เอา แล้วมันยังไงเนี่ยฉากเหรอ
เออ จบฉากแล้ว
While Carl was about to finally make it back home,
คาว กำลังจะถึงบ้าน
Freddie was joining the Canadian troops stationed in
เฟรดดี้ ก็ไปช่วยพวกแคนาดาที่อยู่ในแวนนี่เหรอเมื่อกี้
อืม แล้วแคนาดาแคนาดาก็ต้องเป็นพวกอยู่
In the sky,
บน
สหรัฐ
George, a
ท้องฟ้า
ไม่ใช่เหรอ
British aviator from the Royal Air Force, was spotting the German positions for artillery support.
มีจอร์จด้วย จอร์จนี่มองเห็น
On this day,
จากด้านบนนะ
Canadian troops led the charge.
วันนี้ นี่แบบว่า
อ๋อเราเป็นเยอรมันเราจะไปแคนาไปช่วยแคนาดาทำไมวะ
เราไม่ได้เยอรมันคือว่าเยอรมันน่ะแค่คาวแต่ว่าคาวเฟดดี้แล้วก็อีมิลเนี่ยเป็นเพื่อนกันเว้ย นึกออกปะ
อ๋อ ไอ้กล้ามใหญ่นี่เป็นประเทศไหน
คนขับเรือเป็นอเมริกา
อ๋อ
คนขับเครื่องบินเมื่อกี้เป็นอังกฤษ แต่เนื้อเรื่องคือคาวอ่ะมีเมียเป็นคนฝรั่งเศสนึกออกปะ แล้วพ่อของเมียมันอ่ะคือเอมิล แล้วเอมิลเป็นเพื่อนกับเฟดดี้ งงปะวะ
อืม อืมกำลังจะงงแล้วแหละ
เออนี่มึงจะวิ่งไปไม่กลัวแบบ
ช่างมันเถอะ แล้วมันมาเดินกระสุนสาดอยู่อย่างนี้เนี่ยนะ
เออ เฮ้ยเราต้องยิงไปเท่าไหร่วะ
เฮ้ยพิกัดพิกัด
เออพิกัดด้วยวะ
60แล้วกัน
40เหรอ
ลองยิงไปสักลูกหนึ่งก่อนนะ
ไม่คือกูต้องยิงไปตรงไหนล่ะ เราต้องหาพิกัดก่อนใช่ไหมว่าเราต้องยิงไว้พิกัดที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยไปหาพิกัดแล้วกันมันเดินมาทางนี้ได้ นี่คือเครื่องอะไรวะ เครื่องเหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อเครื่องหาพิกัดโอเค มันใช้ยังไงวะปอ 65โอเค65นายปอหลุดนะครับเราก็มาเล่นก่อน65โอเค65พิกัดต่อไป5ใช่ไหม หรือว่าประมาณ5นั่นแหละใช่ประมาณ5แล้วก็เยื่อนไปที่ประมาณ5นะครับ20ครับ10 0ครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ โดน ไป เฟดดี้ขั้นเทพ อ้าวมีอีกอันหนึ่งเหรอ ทำไมเราไม่ยิงอันนั้นด้วยวะ เดี๋ยวเราทุบทิ้งแล้ววิ่งหนี โอเคไป ส่วนคนที่ขับเครื่องบินนั้นเขาเป็นหน่วยเสริมจากทางอากาศนะฮะ เรานี่เป็นทางบกนะฮะ ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องบินตก การต่อสู้แม่งรู้สึกว่าเถื่อนมาก ฮะ โอเคหลบได้อยู่ ยังชิวยังชิว คราวนี้ก็ต้องไปหามายิงปืนใหญ่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เน็ตมึงหลุดนะครับ
มึงสิครับกูยังดูอันนี้อยู่เลย
ดูเชี่ยอะไร
กูยังดูอันนี้ได้เลย TI เนี่ย
โอเคต่อคือกูหนีระเบิดมาละ
แล้วตกลงยิงไปได้แล้วเหรอ
เราควรพอสไหมวะ เราไม่ได้พอสเหรอเราเล่นต่อไปเลยเหรอ
ยิงไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ต้องพอสใช่ไหมเนี่ยกูจำไม่ได้แล้วอะว่าเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
<laughs>
กูต้องพอสหรือเปล่า
แล้วยิง
ยิงไปแล้วยิงพิกัดไปไง
ยิงไปหรือยังไงตัว
คือกูหาพิกัดได้แล้วอะนึกออกปะ มันมีเครื่องดูพิกัดเว้ย แล้วกูก็หาพิกัดได้แล้ว
เอาไปไปไป โอ้โห
นี่เราต้องพอสปะวะหรือว่าเล่นไปเลย
ก็จบนี่ก็เลิกแล้ว ใกล้แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเดินไปไม่ได้ไง
ดุมดอมดุมดอม ยิงไป
อ้าวเดินไปไม่ได้เดินไปไม่ได้ไปไม่ได้ ต้องยิงทิ้ง คือเราต้องไปหาไอ้ของอันเนี้ยมา เหมือนว่าแบบว่า
มาใช้
มาใช้อ่ะ
มาใช้กับเครื่องนั้นใช่ไหม
แต่กูยังหาไม่เจอ
ลูกกระสุนหรือเปล่ามันจะเอากระสุนหรือเปล่า
ไม่ใช่กระสุนเว้ยมันเป็นเหมือนกลมๆเว้ยกูเคยใช้แล้วครั้งหนึ่ง แต่พอดีคือกูหาไม่เจอไง อันดับแรกเราก็ทุบอันนี้เอาลงมาก่อนใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้
อืมงัดอันนี้แล้วได้อะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
กดดิกดไปกดก่อนมึงปักลงไปเฉยๆวะน่ะ
กดอะไรกูกดแล้ว กูดึงแล้ว
ไม่ได้งาน
กูดึงแล้วกูดึงแล้ว
เหรอ
อ๋อโอเค
อ๋อนี่ไงมันหันหน้ามาแล้ว
แล้วกูต้องยิงที่ไหนอ่ะ
นี่
อ่ะกูยิง โอเคไปทางซ้าย อ้าวโดนเลยเว้ย ยิงแล้วไอ้ว่าไอ้คนที่อยู่อากาศมันบอกพิกัดเราอ่ะ โอเคเสร็จแล้วใช่ไหม
ไปไปไป
เราไม่ต้องพอสหรอปอสอง part ต่อเลยนะ ตอนยาวนะครับ
เนี่ยจบเลยจบเลย
ไปทางขวา ไปอ้าวเฮ้ยเฮ้ยรถอ่ะเฮ้ย
เอ้ยไม่รอเลย
กูจะขับอ่ะ กูเดินตามรถอย่างเดียวอ่ะ
เอา
กูเดินตามรถอย่างเดียวเฮีย ไม่ต้องหลบอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ
เฮ
เอารถเอารถ้เฮ้ย
ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โห
รถทับตีน
กูเกือบแล้วมึง ง่ายๆไม่มีอะไร อุ้ยเครื่องบินแม่งระเบิดแบ็กกราวด์ตกใจหมด
เล่นในตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้สมองมันบูแหลกอย่างเดียว เอา
เอาเพื่อน
ต่อยเลยปะน่ะอ๋อ
นี่ โหดันกระสุน เป็นที่กันกระสุนด้วย
ยิงไว้
เฮ้ยมึงไปไหนไปไหน คราวนี้เราก็
ต่อย
อ้าว
จะเอา
นั่นศัตรูเหรอ
น่ะไม่ยอมต่อยมันน่ะ
กูจะรู้ไหมว่ามันศัตรู
เออ
ใครจะไปรู้ว่าเป็นศัตรูเดี๋ยวว่ามันต้องมีของลับอ่ะ
กล่าวขึ้นไปดิ เอาเพื่อนหนีแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรให้แม่งหนีไปมันไม่มีกูมันก็ตาย ไอเยอรมันด้วย โอเคตามเพื่อนไป ไม่ใช่ของเราแคนาดานี่หว่าไม่ใช่เยอรมัน เรายิงเยอรมันนะ ผิดฝั่ง
7-1ไม่ใช่เหรอ
ไปช่วย
โดนยิงเละเลยนี่
ชักไปช่วยชัก
ชัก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 
ดึงธงว่าที่นี่เป็นของราชอาณาจักรเย็ดแม่
โอ้แล้วนั่นอะไรวะเนี่ย
So many failures and sacrifices, the
ดุนอะไรวะเนี่ยนะ
ระเบิด
Canadians finally managed to take the hill back from the Germans.
แคนาดา ก็สามารถ เอาคืนมาได้ แล้ว
The United States' entry into the war grew more certain by the week.
อเมริกา entry into the war grew more certain by week คืออเมริกาแม่งจะจอยแบบสงครามด้วยเว้ย
The last letter from Freddie's younger brother
จดหมายสุดท้ายของ
confirmed his country's newfound eagerness to join the fight.
น้องชายของเฟรดดี้ บอกว่าจะมาเป็นทหารด้วยน้องชายเฟรดดี้
โอ้ย น้องหน้าติ้มติ๋ม
ถึงตอนนี้เราก็เล่นเป็นคาวใช่ไหมคาวนี่จะกลับไปหาอีมิล
Carl was within a few hundred yards of Emil's farm
ผมว่า
อ๋อคาวจะ
as the
เรา
ถึงบ้านแล้ว
Canadian French
สมควรแก่เวลาแล้ว
began thundering through the April sky.
เดี๋ยวเพิ่งดิจบตรงนี้ก่อนดูตอนต่อไปก่อนอ๋อ
อ่ะให้ดูฉากก่อน ยั่วยั่ว
คือคาวเนี่ยมาถึงละถึงอีมิลถึงบ้านของอีมิลละโอเค เดี๋ยวเราจบ part
จอดครับ
จอดครับ เต้นโชว์ครับโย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 
เอ้ ยโยโย
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายครับ